ต้องขอโทษด้วยนะคะ ร้านเราไม่รับเงินสดค่ะ ยุคนี้สมัยนี้แล้ว ใครเขาใช้เงินสดกันอีกคะ ถ้าจะซื้อของที่ร้านนี้ ก็สแกน QR code ที่นี่ได้เลยค่ะ
แต่โทรศัพท์ป้าน่ะ มันเป็นรุ่นเก่า มันไม่สามารถที่จะสแกนจ่ายเงินได้ ป้าก็มีแค่เงินสดแค่นี้ล่ะ
คุณป้าคะ ถ้าคุณป้าไม่มีแอปธนาคาร ก็ซื้อของที่ร้านนี้ไม่ได้นะคะ คุณป้าช่วยเอาของไปเก็บไว้ที่เดิมด้วยค่ะ คุณป้าคะ ถ้าคุณป้าไม่มีแอปธนาคาร ก็ซื้อของที่ร้านนี้ไม่ได้นะคะ
คุณหมอดูสิคะ
คุณป้าช่วยเอาของไปเก็บไว้ที่เดิมด้วยค่ะ
สงสัยว่าเจ้าของร้านคนนี้อะเขาคงอยากจะดัง ขายของยังไงอ่ะไม่ยอมรับเงินสด
ผมว่ามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเห็นก็ได้นะ
แต่ว่าเขาโดนถล่มเละเลยนะคะในโลกโซเชียล
อืมโซเชียลทุกวันเนี้ย
ข้างหน้าหลีกทางหน่อยค่ะ ขอทางหน่อยค่ะ ข้างหน้าหลีกทางด้วยค่ะ ขอทางหน่อยค่ะ
นี่มันอีผู้หญิงที่เป็นข่าวนี่ มันเป็นอะไรของมันมาเนี่ย
คุณหมอครับ คนไข้เคสนี้เขาเป็นอะไรมาครับ
คนไข้กินยาเกินขนาด สงสัยต้องการจะฆ่าตัวตาย เราต้องรีบล้างท้องด่วน รบกวนคุณแจ้งผู้ช่วยพยาบาล ให้เตรียมอุปกรณ์ให้ครบด่วนเลยนะ
ได้ครับ
ทำไมคุณต้องทำเรื่องแบบนี้ด้วยล่ะคะ
ทำไมทุกคนต้องช่วยฉันด้วยอะ ในเมื่อทุกคนก็อยากให้ฉันตาย
คนไข้คะ มันเกิดเรื่องอะไรกับคุณกันแน่คะ
ยายหลานสองคนนั้น เข้ามาซื้อของที่ร้านฉัน แต่พอยายแกจ่ายเงิน ฉันก็รู้ได้ทันทีว่าเงินที่แกจ่ายเป็นเงินปลอม ฉันเลยปฏิเสธที่จะรับเงินสดของแก
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ร้านเราไม่รับเงินสดค่ะ
ยายคะทำไมเขาถึงไม่รับเงินเราล่ะคะ
ต่อหน้าหลานแก ฉันเองก็ไม่อยากจะพูดความจริงออกไป ให้แกรู้สึกไม่ดี และมันก็อาจจะส่งผลเสียต่อเด็กได้
ยุคนี้สมัยนี้แล้ว ใครเขาใช้เงินสดกันอีกคะ ถ้าจะซื้อของที่ร้านนี้ ก็สแกน QR code ที่นี่ได้เลยค่ะ
หนูคะ น้าเอาให้นะคะ ไม่คิดเงิน เอาไปกินได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
คุณป้าคะ ถ้าคุณป้าไม่มีแอปธนาคารก็ซื้อของที่ร้านนี้ไม่ได้นะคะ คุณป้าช่วยเอาของไปเก็บไว้ที่เดิมนะคะ
ทำตัวแบบนี้ตายตายไปเถอะอยู่ไปก็หนักโลก ตายไปแล้วโลกเราจะน่าอยู่ยิ่งขึ้น
ไอ้คนทั้งแผ่นดินไปตายไป
ทุกคนอย่าไปซื้อของร้านอีดอกนี่นะ เราต้องช่วยกันเพื่อยายและเด็ก
สงสัยสมองนางจะมีปัญหา
ตั้งแต่เหตุการณ์ในวันนั้น ฉันเองก็ไม่เคยนอนหลับสนิท มีแต่คนมาคอยข่มขู่ ว่าจะที่บ้านหรือที่ร้าน สุดท้าย ก็ไม่มีใครมาซื้อของที่ร้านฉัน จนทำให้ร้านต้องปิดตัวลง ฉันเอง ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปแล้ว ฮัลโหลค่ะ
เลว มึงไม่ได้ตายสักทีวะไอ้สังคมไอ้ขยะสังคมขยะเปียก
ฉันไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิต ไปไหน ก็มีแต่คนเขาไม่ต้อนรับ มีแต่คนด่า มีแต่คนว่า เหมือนกับว่า ฉันไปฆ่าใครมาอย่างนั้น ทุกวันนี้ ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวง มันทำให้ฉัน ไม่อยากมีชีวิตอีกต่อไปแล้ว
ทั้งๆที่ทุกคนไม่รู้ความจริงด้วยซ้ำ ทำไมพวกเขาต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วย ฉันทำอะไรผิดเหรอ ทำไมชีวิตฉันต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
คุณอย่าไปใส่ใจพวกคำพูดหรือว่าคอมเมนต์ในโซเชียลพวกนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าผ่านช่วงเวลานี้ไปอ่ะ ทุกคนก็จะลืมเรื่องนี้ไปเอง ชีวิตคนเราอ่ะมันมีค่ามากนะคะคนไข้ บางคนเขาอยากมีชีวิตอยู่ ยังทำไม่ได้เลย คนไข้คะ คุณอย่ายอมแพ้นะคะ หมอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
หมอจะช่วยชีวิตมันทำไมวะ ให้มันตายตายไปซะก็ดีแล้ว ช่วยชีวิตมันมา ก็หนักโลกซะเปล่า
นี่พวกคุณมายืนทำอะไรกันอยู่ตรงนี้คะ ที่นี่โรงพยาบาลไม่ใช่ตลาดสด มายืนส่งเสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกัน
คุณหมอไปตักเตือนเพื่อนของคุณหมอดีกว่า ดีกว่ามาว่าพวกเราแบบนี้
คุณยัง จำลักษณะท่าทางของคุณป้าคนนั้นได้อยู่ไหมครับ
หมอฟู่คะ คุณออกมาข้างนอกหน่อย ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณเป็นการส่วนตัว การกระทำของคุณเหมาะสมกับอาชีพหมอของคุณเหรอ มันใช่เรื่องที่หมออย่างคุณจะไปยุ่งวุ่นวายไหม ถ้าคนไข้คิดไม่ตก คิดฆ่าตัวตายขึ้นมาอีก คุณจะรับผิดชอบไหวไหม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันขอสั่งห้ามคุณไปยุ่งวุ่นวายกับคนไข้คนนั้นอีก
เกิดเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ ไม่รู้แกจะใช้ชีวิตต่อยังไงเนาะ หน้าขายหน้าจริงๆ
ใครสั่งให้พวกคุณทุกคนมารบกวนคนไข้อยู่แบบนี้คะ ใครที่ไม่เกี่ยวข้องขอเชิญออกไปข้างนอกด้วยค่ะ คนไข้ต้องการการพักผ่อน
ไปไปไปเราไปกันเถอะ
ในที่สุด ทุกคนก็รู้ความจริง ว่าฉันไม่ใช่คนใจดำ
ที่เจ้าของร้านไม่รับเงินจากฉัน เพราะว่าฉันเอาเงินปลอมไปซื้อของ มันไม่ใช่ความผิดของเขาเลยอ่ะ มันเป็นความผิดของฉัน
เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันเป็นฝีมือของคุณใช่ไหม
คนไข้ยังจำลักษณะท่าทางของคุณป้าคนนั้นได้อยู่ไหมครับ เดี๋ยวก่อนนะคุณป้า คุณป้ารู้เรื่องเจ้าของร้านชำที่กำลังเป็นข่าวอยู่ใช่ไหมครับ คุณป้าควรจะออกมาพูดความจริงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ คุณป้าจะปล่อยให้คนดีๆมารับเคราะห์แทนคุณป้าไม่ได้นะครับ
จะให้ฉันออกมาสารภาพเรื่องฉันใช้เงินปลอมอย่างนั้นน่ะเหรอ แต่ช่างมันเถอะ เพราะฉันก็ไม่คิดที่จะออกไปพูดอะไรทั้งนั้นล่ะ
คุณยายคะ วันนั้น คุณน้าเขาให้ขนมหนูด้วยค่ะ คุณน้าเขาเป็นคนดีนะคะ คุณครูเคยสอนหนูว่า อย่าทำผิดต้องรู้จักยอมรับผิด อย่าโยนความผิดให้คนอื่น คุณน้าเขาเป็นคนดี คุณยายต้องช่วยคุณน้าเขานะคะ
ผมเคยเจอเหตุการณ์เหมือนคนไข้คนนั้น ผมรู้ว่าใช้เวลาไม่นาน โซเชียลก็จะลืมเรื่องทุกอย่างเอง แต่คนที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้น มันยากที่จะลืม คุณรู้ไหม คนที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้น เขาไม่ได้ต้องการอะไรเลย นอกจากให้ทุกคนรู้ความจริง
ที่คุณทำไปทุกอย่าง เพราะคุณเองก็เข้าใจดีที่สุด ว่าการที่ถูกคนอื่นเข้าใจผิด แล้วก็โยนความผิดในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำมันรู้สึกยังไงใช่ไหม
ถ้าคุณอยากขอโทษผม เที่ยงนี้ คุณก็เลี้ยงข้าวปลอบใจผมสักมื้อสิ ขี้งก
แล้วคุณยังจะนั่งอยู่ทำไมอีกล่ะ ไหนบอกว่าจะไปกินข้าวกันไม่ใช่เหรอ?